ดินทางไปต่อที่ฮอตครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทางร้านกาแฟ Good Morning อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้เราเดินทางไปต่อได้นะฮะ ในขณะนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงที่ม่านหมอกคาเฟ่แล้วนะครับผมที่นี่นะฮะก็เป็นที่ที่เราดีลกับเขาไว้เช่นเคยนะครับในการชาร์จไฟในการเดินทางนะครับ อย่างที่รู้ว่าทั้งสองจังหวัดเลยดีกว่า เกือบจะไม่มีที่ชาร์จเลยแล้วกันนะผมต้องเติมคาเฟอีนอยู่เรื่อยๆนะฮะ <laughs> เพราะว่าเราอาศัยซึ่งกันและกันนะครับไปไปดูข้างในกัน เพื่อนเรามาถึงแล้ว สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นี่ม่านหมอกคาเฟ่นะครับ แนะนำร้านหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ร้านมันหมอคาเฟ่เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขุยมาทางอมก๋อยนะคะ
นี่นะครับ เราเจอแมวอมก๋อย เอ้ยไม่ใช่ เออก็อมก๋อยแล้ว <laughs> แล้วนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะที่ทางร้านม่านหมอกคาเฟ่นะครับ ก็อนุญาตให้ชาร์จไฟด้วยนะฮะ ต้อง ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะเอามาดู ในเรื่องของปลั๊กปลั๊กนะครับ เราก็ต้องดูในเรื่องของ สายไฟให้ดีนั่นแหละ ก็ดูความเรียบร้อยทั่วไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่า เราจะใช้ไฟเนี่ยมันก็ต้องมีความปลอดภัยด้วยนั่นเองนะฮะ ถึงแม้อุปกรณ์เราจะปลอดภัยแล้วก็ตามนะ ก็เป็นความ safety เออรู้แล้ว <laughs> เป็นความ safety อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ อ่าเพื่อนๆครับ เรามีสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ ใครมาดูกันนี่ โอ้พี่ไก่นี่เองนะครับ นี่ต้องบอกว่าพี่ไก่นะฮะอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ตั้งแต่โอ้โหยุคตอนขับเวเปอร์มาเชียงใหม่ครั้งแรกนะฮะโอ้โหนี่
คันส้มคันส้ม
จันทมนะฮะบุคคลในตำนานนะครับ ย้อนไปดูคลิปกันแน่นอนนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้พี่ไก่จะร่วมทางไปกับเราด้วยนะครับ เผลอๆจะไปถึงปายจนลง เอ่อไปจนถึงลงมาเชียงใหม่ฝั่งปายเลยนะครับ โอ้โหสุดยอด
เออแล้ววนวงกลมกลับทางโน้นแหละ
อ่าเพราะว่าตรงนั้นก็บ้านเขาเองครับ
ส่วนหลังบ้าน
ส่วนหลังบ้านนะโอ้นี่ทริปนี้เราไม่ตายแน่ๆนะครับ เพราะว่ามีเจ้าถิ่นถึงสองคน <laughs> ไป